นี่เราอยู่ที่ชายหาดนะครับที่เป็นหาดส่วนตัวของโรงแรมเราจะเห็นวิวนี้นะวันนี้เราอยู่กันวันที่ 3 นะครับที่ทริปที่ dubai นะวันนี้เราจะไปกินข้าวเช้าที่อควาเรียมกันเดี๋ยวมากินกันที่ห้อง Kaleidoscope นะครับจะบอกว่าถ้าสมมติอยากคนน้อยๆเนี่ยก็มา7โมงถึง9โมงนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาจะ reserve 7โมงถึง9โมงเอาไว้ให้สำหรับกลุ่มพวกเรานะครับแล้วก็ถ้า9โมงถึง11โมงก็จะเป็นแขกทั่วไปให้เราเอา บัตรโรงแรมนะครับเดี๋ยวเขาจะมาติดตรงนี้ เขาจะมีเปิดให้เข้านะฮะนี่ไหม นี่นะครับโซนที่นั่งมองไปจะเห็นอควาเรียมด้วยนะครับนี่เป็น station ที่จะเป็นโซนอาหารนะครับตรงนี้จะเป็น Assorted Fruit and Nut ต่างๆแล้วก็จะเป็น cold cut มีแซลมอนมี ปลาทูน่าเคลือบพริกไทยด้านนอกนะครับ อันนี้จะเป็น Smoke Kingfish แล้วจะมีขนมปังมีซีเรียลตรงนี้จะเป็นโซนผลไม้ต่างๆนะครับมีให้เลือกแบบเยอะมากหลากหลายมากตรงนี้จะเป็นป้ายเขียนว่า contain pork ตรงนี้ก็มีหมูนะครับดังนั้นตรงนี้จะเป็นเบคอนนั่นเองแล้วก็ อันนี้จะเป็นไส้กรอกหมูอันนี้เป็น black bacon ส่วนที่เป็นหมูจะถูกแยกออกอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายตรงนี้นะฮะแล้วตรงนี้ถัดมาจะเป็นโซนของชีสต่างๆก็จะมีชีสพวกนี้เยอะมากนะครับมีอาหารหลากหลายให้เลือกเยอะมากอันนี้เขียนมันเขียนว่า กาจาคา ฮาวานะครับ ก็จะเป็นชื่ออ่านยากๆหลายๆอย่าง ก็จะเป็นอาหารของแถบนี้โซนนี้ แบบนี้นั่นเองนะฮะ คิชดีเหรอ คล้ายๆข้าวต้ม ชนามาซาลา ชื่อเรียกยาก นี่นะฮะเป็นคล้ายๆแบบแกงต่างๆ อันนี้จะเป็นเนื้อคล้ายๆมันโถเอ้ยคล้ายๆขนมถ้วยฟู นะครับแล้วก็จะมีแบบนี้แล้วจะเป็นแป้งมี แป้งนานนะครับแล้วก็มีเป็นไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับหลายๆแบบแล้วมีพิซซ่า มีแบบนี้ด้วยแล้วก็มี hash brown มีมะเขือเทศมีไข่ต้มฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็นอินเตอร์หน่อยเป็น scrambled egg นะครับเป็น เบคอน turkey ไก่งวงแล้วมี hash brown เหมือนกันเป็น baked bean นะครับถั่ว แล้วก็จะมี poached egg นะครับเขาจะทำไว้แบบเป็นแบบนี้เลยบางคนมีคนเอาไปแต่ไข่ด้วย <laughs> อันนี้เป็นส่วนของอะไรอ่ะ porridge แล้วก็จะเป็นไส้กรอกมันเขียนว่า veal sausage นะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็น chicken อันนี้เป็นอะไรคล้ายๆถั่วอีกแล้วอะ แล้วก็มีอันนี้ ส่วนนี้เป็น station ที่สั่งทำ ออมเล็ตนะครับเขาจะทำให้สดแบบนี้เลยหันกลับมาฝั่งตรงข้ามจะเป็นแพนเค้กที่เขาทำไว้แล้วนะครับแล้วก็จะมีให้เลือกเป็นน้ำผึ้งเป็นช็อกโกแลตซอสเป็น maple syrup เป็นวิปครีมนะครับแล้วก็จะมีเป็นวอฟเฟิลก็มีเหมือนกันนะครับสามารถ top ตรงนู้นได้ส่วนตรงนี้นี่เป็นสิ่งที่ทุกคนชอบแน่นอนนะครับตรงนี้จะเป็นช็อกโกแลตฟองดูสามารถหยิบของพวกนี้โอ้โหแล้วช็อกโกแลตฟองดูเนี่ยมันลงด้านบนปุ๊บใช่ไหมมันก็จะไหลมาตามทางนี้ฟึบ แล้วก็กลับมาตรงนี้ กลับไปที่นี่สูบขึ้นแล้วก็ไหลลงนะครับ สวยงามมากเป็นลำธารยาวเลยแล้วก็มีพวกมัชเมลโล่พวกอะไรพวกนี้ให้ dip ได้นะครับเป็น banana cake เป็นแพนเค้กนะครับแล้วก็จะเป็นคล้ายๆพวกนี้เป็นขนมปังต่างๆเยอะมากเสร็จแล้วก็จะมี เหมือนเป็นตู้ไอติมแต่ไม่มีนะ <laughs> อันนี้จะเป็นคัพเค้กแล้วก็ครัวซองขนมปังที่แบบหลากหลายมากคือเรียกได้ว่ามีทุกอย่างจริงจังมากตรงนี้จะเป็นข้าวเกรียบมีซอสเยอะมากแล้วก็เป็นเหมือนจะเป็น station ก๋วยเตี๋ยวเหรอ creamy soft polenta นะครับ ไม่รู้อะไรอ่ะเนื้อจะเป็นคล้ายๆแบบเนี้ยมีปอเปี๊ยะมีขนมแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอันนี้เขามาเติมอันนี้จะเป็น French toast นะครับที่ทำบนขนมปังแบบนี้แปลกดีมี stir fry chicken with vegetable แล้วนี้จะเป็นโซนของติ่มซำ มีบูธหนึ่งที่เรายังไม่ได้ถ่ายนะมันก็จะเป็นโซนที่ เป็นขนมหวาน เยอะมากนะครับ แล้วก็คือที่นี่อาหารเยอะมากถึงขนาดที่ว่าถ้ากินอย่างละคำเนี่ยท้องแตกตายก่อนนะครับดังนั้นกินไม่ได้แน่นอนทีนี้เรามาดูเฉพาะของที่เราสนใจดีกว่าจริงๆอันนี้มัน poached egg ใช่ไหมพอเราเอาเบคอนวางลงแต่อันนี้เป็นเบคอนเนื้อนะวางมาปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็น egg Benedict ขึ้นมาทันทีนะฮะชิมไอเห็ดอันนี้ก่อน เขาชอบเรียกว่าเห็ดแชมปิญองใช่ไหมแต่จริงแชมปิญองมันแปลว่าเห็ดแชมปิญองก็คือเห็ดนุ่มหอมมากไอเห็ดแบบเนี้ยนะครับเวลาเรามีโอกาสถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์โรงแรมแบบเนี้ยถ้ามีเห็ดแบบลองกินนะแล้วก็นี่เป็นไก่ ที่มันผัดกับผัก อันเนี้ยรสชาติเหมือนกินไก่ผัดเปรี้ยวหวานเลย อันนี้ขนมจีบ เนื้อแน่นไม่เด้งมีเหมือนเป็นผักมีอะไรกลมๆอยู่ตรงกลางด้วยมีความหวานข้างในตัวนิดหน่อยแล้วก็ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้อะแต่ว่าเวลามาเติมเนี่ยมันหมดเร็วมาก ไม่เข้าใจทำไมหมดเร็วไม่ได้อร่อยอะคือมีความเป็นครีมๆผักๆแย่ๆข้างในอันนี้เป็นไส้กรอกไก่ ไม่ตึงมากนิ่มๆเหมือนเอาไก่บดเหมือนกินเนื้อคล้ายๆแหนมอะแต่ว่าอันเนี้ยเค็มเค็มมากมันแบบเลยอะ มันมากอันนี้เป็น French toast เป็น French toast ที่ทำบนขนมปังแบบเนี้ย หวานอะฉ่ำน่าจะเป็นเนยหรืออะไรไม่รู้อะแต่ว่า มีความหวานหวานมาก เป็นขนมปังที่เนยตรงกลางก็ เคี้ยวขาดไปเลยนอกๆมีเหนียวๆหน่อยไข่เป็นไงบ้างเยิ้มไหมโอ้เยิ้มโอ้ย
เนี้ยอร่อย
เป็นชีสเหรอ เลยแดงๆนี่อ่ะ
ปอกเปลือกมัน
โอ้ มันดึงปึ๊บออกมาตรงกลางแล้วเปิดอย่างนี้ออก แปลกดี
อร่อยด้วยนะ
จริงเหรอ ธรรมดาเหมือนชีส ที่เนื้อแบบนี้แล้วก็ตัดออกมาเค็มๆมันอ่อน
หนูหยิบไป
นี่เอาเบคอนวางกลายเป็น egg Benedict แปลกดีอ่ะเพิ่งเคยกินเบคอนเนื้อเป็นความเค็มๆแต่มีกลิ่นเนื้อแต่ไม่ชอบเบคอนหมู ตรงนี้ที่เมื่อกี้เรายังไม่ได้ถ่ายนะครับมันจะมีเครื่องปิ้งขนมปังนะครับแล้วก็เป็นขนมปังต่างๆแบบนี้ส่วนเครื่องดื่มนะครับก็จะมีน้ำผลไม้หลากหลายมากมีกัวว่าฝรั่งมั้งแล้วมีเป็น Cinnamon Orange Infused Water นะครับเป็น น้ำที่ infuse ลมควันไม่ใช่ลมควันก็คือเอาไปแช่แบบนี้นะครับให้น้ำมันมีกลิ่นหอมตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่คล้ายๆโซนเรียกว่าโซนสลัดหรือเป็นโซนอะไรดีอะ <laughs> นะครับตรงนี้มีกล้วยมีผลไม้แบบนี้อีกแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็น เอาไป dressing กับสลัดก็ได้มั้งเป็นคล้ายๆโยเกิร์ตต่างๆหลากหลายก็จะเขียนว่าเป็น Assorted Cereal ก็จะเป็นซีเรียลต่างๆนะครับ Weetabix เหมือนเป็นซีเรียลที่แบบอัดเป็นแท่งๆนี่นะครับแล้วถ้าใครเป็นสายชอบซีเรียลนะครับก็จะเยอะมากแบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นนม soy skim แล้วก็ low fat แล้วก็ full cream นะครับดูป้ายได้จากข้างหลังแบบนี้ถึงจะควรเรียกว่าอาหารนานาชาติพร้อมเยอะมาก อันนี้ไม่อยากหยิบมาก็กิน ชิมของเมย์แล้วกันไอ้ที่มันคล้ายๆขนมถ้วยฟูอ่ะ เนื้อมันเป็นขนมถ้วยฟูล้วนๆอ่ะแต่มันมี จืดจืดสนิทเลยแต่มีกลิ่นมิ้นท์อ่ะ นี่เป็น ไอซ์ช็อกโกแลต โอ้ยดีไอซ์ช็อกโกแลตดีเหมือนที่ไทยมันจะมีขายมันเป็นเครื่องดื่มแบบเนี้ย เป็นผงๆมาชงกันคล้ายๆ ไอ้นี่ โกโก้ตานางพยาบาลอะเบคอนเขาจะมี2แบบเป็นเบคอนแบบแผ่นยาวๆชิ้นที่เป็นหมูสามชั้นกับตรงนี้ที่เขาเขียนว่าเป็น black bacon เนี่ยจะเป็น เนื้อแบบชิ้นใหญ่ๆหน่อยส่วนนี้เป็นเบคอนไก่น่าจะเป็นไก่งวงนะเขียนว่า turkey จิ้มไม่ได้ มันจะต่างที่กลิ่นแต่ว่าของพวกนี้มันก็ เนื่องจากเป็นของที่ smoke มาเนาะอะไรที่มันไปลมควันอ่ะมันเหมือน รสชาติมันจะเข้มข้นขึ้นนะดังนั้นความเค็มมันก็จะค่อนข้างเยอะอันนี้เป็น crumble egg โอ้ยดูความยืด นวลดีมากนวลเนียนแล้วก็แบบมีความเป็นคล้ายๆไข่แผ่นๆแผ่นๆที่ลอยอยู่บนไข่เหลวๆอันนี้เป็น hash brown hash brown ดีหอมแต่มันแบบตอนเด็กเราชอบกินเบคอนมากเลยอ่ะเพราะมันมันแต่ตอนนี้เราไม่ค่อยชอบกินเบคอนเลยเพราะมันมัน นุ่มดีนะแต่เค็มมากเลยจริงๆแล้วเป็นเบคอนส่วนที่เป็นอันนี้บ้างละกันอันนี้จะเป็นส่วนที่เป็นเขาเขียนว่า black bacon อ่ะ เป็นเบคอนส่วนที่มันน้อยมั้งเนื้อเยอะ มีความแข็งกว่าแล้วก็มีความทำเป็น egg Benedict อีกแล้วนะฮะคือการเอาเบคอนมาวางบนไข่ขนมปังอะเนาะโอ้ยครั้งนี้ egg Benedict ไม่เยิ้มเป็นไข่ต้มธรรมดาดูดิเป็นแบบนี้ วันนี้เรามาที่นี่กันนะครับ ที่นี่เห็นเขาบอกว่าเป็น อาคาร World Trade หรือเปล่า วันนี้เป็นคลิปที่เราจะทำไงดีอ่ะวันนี้มันจะเป็นการที่เรามาประชุม APEC กัน แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยเขาจะมีคอนเสิร์ต Katy Perry เป็น private concert แต่ว่าอาจจะถ่ายให้ไม่ได้เยอะ เพราะเขาบอกว่า ลิขสิทธิ์เนี่ยไม่เหมือนไปดูคอนเสิร์ตปกติ ลิขสิทธิ์จะค่อนข้างเข้มกว่านิดนึงนะครับ วันนี้ก็มากันหมดเลยนะฮะพี่กิ้วพี่อั๋นนะครับ คุณเป็นท่านนายก แล้วก็น้องเมย์ นะครับคู่แชมป์ก็อยู่ ส่วนป้าเล็กเข้าไปในงานแล้วแน่เลย นี่เจเจยังโสดนะฮะ
สวยค่ะ สวยด้วย
อ้างว้างด้วยค่ะ
เวิ้งว้าง
กินเยอะ
วาเว
เปิดวาร์ปเจเจให้
เป็นหมากฝรั่งนะ
นี่เป็นลูกอมในโรงแรมที่ข้างในเป็นหมากฝรั่ง
ข้างในมีหมากฝรั่ง อร่อยมาก
อ๋อผิดที่นะครับ ตรงนี้เป็นโรงแรมเมดันโฮเทลนะครับ เขาพาเรามาแวะกินข้าว ซึ่งห่างจากมื้อเช้าที่เรากินมาเมื่อกี้ประมาณ 2 ชั่วโมง ยังอิ่มแน่นๆอยู่เลยนะครับ มื้อที่เราจะกินอันนี้จะเป็นค็อกเทลนะฮะ เดี๋ยวเราไปชั้น 8 กันเป็น Sky Bubble ถ้าจะถามว่ากินบ่อยแค่ไหนก็เนี่ยลูกอมจากมื้อเช้าอยู่ที่ปากเจเจยังไม่หมดเลย ออกจากลิฟต์มาเดินก็จะเป็นวิวนี้ วันนี้ขนาดชั้น 8 อย่างเนี้ยทางนู้นจะเป็นลานค็อกเทลนะครับ แล้วเราก็สามารถมานั่งกิน แล้วดูวิวนี้ได้ นี่ ซุ้มอาหารนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นค็อกเทลบุฟเฟ่แบบนี้ ก็จะเป็น มินิเบอร์เกอร์แบบนี้นะครับ น่าจะเป็น lamb chop เป็นแบบนี้นะครับ หลายอย่าง นี่แล้วก็มีขนมหวานแบบนี้ ก็จะเป็นวิวทางนี้ได้อีกนะฮะ คนนี้บอกว่ากินอีกแล้วเหรอ มาถึงก็ตักของหวานเลย วิวดีเนาะ ตอนนี้เราเข้ามาในอาคาร World Trade Center นะครับ ไม่ได้อยู่ที่เมื่อกี้นะครับ ที่นี่แหละที่เราจะมาประชุม Energy เต็มที่มาก โอ้ยนี่เขาต้อนรับเราด้วยวงออเคสตรา ว้าว โอ้ย
ยิ่งใหญ่อลังการแล้วเลย ว้าว
เขาจะ welcome ทีละประเทศนะครับ เมื่อกี้ไม่ใช่ประเทศไทย แต่นี้เป็น welcome Thailand แล้วนะ
เอาท่อนที่พูดร้องได้สิ
อันนี้ชมพู่บอกว่าเป็นเพลงไทยนะฮะ
ร้องไงนะ เดี๋ยวนะเพลงท่อนนี้ร้องไม่ได้ใช่ปะ
อ๋อเออใช่ใช่
บนพื้นแผ่นดินร่มเย็น นะนะถึงเดียวนี้ King of King King of King
คนเยอะมากอะ ผู้บริหารภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จอเขาแปลแบบ real time ทุกภาษาเลยนะฮะสำหรับ ที่มาประชุมในวันนี้ โอ้นี่เปิดทางเข้านะฮะ จอสไลด์ขึ้นไป แล้วก็เป็นพลุ ไม่แล้วก็เดินลอดไปเหมือนหลวงปู่เข็ม ใหญ่มาก อ๋อเวทีจะอยู่ด้านขวาของเรานะฮะจะเป็นเวทีใหญ่มาก แล้วก็ให้เดินตามป้ายประเทศไป ไทยแลนด์อยู่นี้แปลว่า diamond อยู่โน้นคุณแล้วแบบ จอแบบยาวมากอ่ะเพิ่งเคยเห็นจอ LED ที่แบบยาวขนาดนี้อ่ะ ตรงนี้เดินมาจะเป็นลานเวทีตรงกลางด้วย ก็ที่นั่ง diamond ก็จะ reserve ไว้ตรงนี้นะครับคนดูก็ไม่ต้องงงว่า diamond คืออะไรนะครับช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเราได้ที่นั่งที่อยู่ใกล้เวทีตรงนี้นะฮะเขามีที่แปลภาษาให้เราด้วยเวลาเขาพูดบนเวทีเป็นภาษาอะไรก็ตามเนี่ย ตรงเนี้ยเราก็สามารถ เลือก ได้ตั้งแต่เบอร์อุ้ย โฟกัสหน้าเราช่างมันก็คือเป็นตั้งแต่เบอร์1ถึงเบอร์7
เห็นปะ
ก็เลือก เป็นเบอร์6ก็จะเป็นประเทศไทย นี่นะครับก็คือสัญลักษณ์ธงเนี่ยก็คือประเทศที่มากันในครั้งนี้
When instructed, follow the signs to assemble in the
ไทยมาเป็นตลาดน้ำนะฮะ เป็นนักบินอวกาศเหรอ
Amway Star Team. Especially happy to be here with you, Sheikh, my space.
เมื่อกี้เราลองเอาไอ้สายจากเครื่องแปลภาษาใส่เข้าไปในนี้เลย อันนี้บอกอีกครั้งเนาะเนื่องจากมันเป็น vlog ของเราอ่ะเราจะทำเก็บเอาไว้ดูนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครแบบเอ้ยรู้สึกเป็นงานประชุมมากไปหรือว่าแบบอะไรเงี้ยก็ข้ามไปดูคลิปอาหารแล้วกันนะครับเราก็อยากเก็บ moment นี้เอาไว้เหมือนกันเพราะมันเป็นความอลังการที่เรารู้สึกว่ามันแบบเซอร์ไพรส์แล้วก็ยิ่งใหญ่มาก
เนาะมันเป็นความประทับใจที่เรารู้สึกดีๆนะคะก็อยากเก็บไว้
ใช่
We are privileged to see
ไม่รับสมัครไม่ฝากซื้อของนะครับ
perspective.
ผู้บริหารรุ่นที่2
And Doug Achieved new pins this year. Anybody that achieved a new
นี่คือ diamond และสูงขึ้นไปนะครับที่มาในงานวันนี้ที่ยืนโบกมืออยู่นะฮะ
Excellent.
แล้วก็เราด้วยเขาเปิดตัว guest นะครับ
I'm a person that looks forward more than looks back.
เซอร์ริชาร์ดแบรนสัน
When I started 50 years ago as an entrepreneur, Virgin
ที่เป็นเจ้าของ Virgin นะฮะ
I think an entrepreneur have inherited that from me. And
Just the right key. What do you think? I'm pretty good.
เขาเป็นคนทำ Hyperloop
And then we actually assemble all the parts onto it and set it up to site. And you flip the power switch and it just comes to life.
In 10 months. We proved to the whole world that you can build safely, quickly, efficiently.
แล้วตอนนี้ก่อนที่จะเริ่มคอนเสิร์ต Katy Perry นะครับ ก็จะเป็นช่วงที่พักเบรกแล้วจะเป็นงานเลี้ยงค็อกเทลอีกแล้วนะฮะ
We've got exits to your right.
ตอนนี้ ไม่เราแบตหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเพิ่งจบกับคอนเสิร์ต Katy Perry นะครับ peak มากเนาะ
สนุกมาก
แล้วตอนนี้เรากำลังจะไป dubai มอลล์ต่อ
ใช่ ตอนนี้ที่นี่เวลา 1 ทุ่ม 50 นาทีนะคะ dubai มอลล์
ก็จะ 2 ทุ่มมาแหละ
มัน dubai มอลล์ปิดตี 1เราก็จะไปเดินดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ใช่มันห่างกับที่นี่10 นาที ที่เนี่ยสว่างไสวแล้วก็ดีกว่าที่ปารีสเยอะ เขามี operation time เลยนะครับว่าแต่ละที่เนี่ยราคาเท่าไหร่ เอ้ยไม่ใช่ราคานะครับ ไปกี่โมงกี่โมงบ้างนะแปลว่าตรงเวลา พอสมควร
จะกลับโรงแรมมันมี 3 อย่างนะครับ จาก dubai มอลล์ ต้องนั่ง metro คือรถไฟฟ้า ไปลงใกล้ๆสถานี แล้วก็นั่ง tram ไปต่อไปตรงสถานีโมโนเรล
tram คืออะไร
tram คือรถราง
อ๋อ
แล้วก็ไปขึ้นโมโนเรลเข้าโรงแรม
สรุปว่าเรา
นั่งแท็กซี่
the gang นะฮะ สายช็อปของเรา
สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้เรา
เหมือนสลิปบัตรเครดิต เมื่อกี้คุณไอซ์อยู่ดีๆเขาไปกอดคนเกาหลีเฉยเลย
เออใช่เขาอย่างเงี้ยเล่นผิดคนไปหน่อย เดินมาทำเป็นรู้จักกัน
ให้พี่น้องให้พี่น้อง
ตั๋วมีกี่แบบนะ
ตั๋วมีสองแบบค่ะ มีแบบ silver กับแบบ gold ค่ะ ถ้า gold class ก็จะมีตู้ของตัวเองค่ะ ก็จะมีที่นั่ง
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็น silver ก็ยืนยืนไปค่ะ หาที่นั่งว่างตามอัธยาศัยราคาก็แพงกว่าเนาะ
อ๋อ
ตู้เฉพาะผู้หญิงด้วย
เหรอ
เพราะคนที่นี่เป็นอิสลามอะค่ะ เขาก็จะมีตู้เฉพาะของผู้หญิงที่นั่ง ผู้ชายห้ามเข้า
เนี่ย KFC อ่ะ
เป็นห้างที่แบบเดินไกลมากๆนะครับเองกับชาวคณะของเรา <laughs> พี่หวาน นะครับ เราเดินเราบนบันไดเลื่อนมาแบบนานมากอะยังไม่ถึงเลย ตอนนี้ต้องรีบจำเอาแล้ว ถึงแล้วนะครับ มีหลายอย่างมากนะครับ มี The Face Shop มีชิโนคุนิยะด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทางเข้าห้าง ยังไม่เท่าไหร่เลยนะครับ ก็ โดนของฝากไปเยอะใหญ่มาก เป็นห้างที่ใหญ่มากนะฮะ อันนี้เขา กำลัง renovate ตรงนี้อยู่นะครับ แล้วเขาจะมี store ชั่วคราวอยู่ตรงนี้ด้วย ว้าว ตอนนี้กำลังจะ3 ทุ่มแล้ว นี่นะครับ จบที่ KFC นะครับ มี original กับ spicy เหมือนกัน เขามีโชว์น้ำพุเต้นรำด้วยนะครับ หรือเต้นระบำ เรานั่งกิน KFC ดูวิว ครับอยู่ข้างตึกเบิร์จคาลิฟานะฮะ